สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้ามาพ้อกันอีกแล้วกับยายเพ็ญพากินเพลิน บ่ได้พ้อกันมื้อวานเนาะพี่น้องรู้สึกว่าสิบ่ได้พ้อกันอยู่มื้อหนึงเนาะ ยายข้าตะยุ่งๆไปข้างนอก มื้อนี้สิพามากินหยังมานี่มาเบิงมาเบิงมาเบิงของแซ่บนำกันเด้อมามา อันแกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลานิล แกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆนะ มาเด้อกินต้มปลานิลใส่แกงหน่อไม้ส้ม อันนี้อันไหน อ๋อปลาดุก หอมหอม มีหอดข้าวโพด ยามหิวมากมีหอดข้าวโพดพี่น้องมึงแน่ล่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวเฮาแซ่บแซ่บเหนียว หิว ก่อนอื่นก็สิได้ฝากกันซะก่อนได้บัดฝากในเด้อเขามาเบิ่งยายเพ็ญฝากกดไลค์ฝากกดติดตามในเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฟัดฝาก ซับสไครบ์กดแชร์ให้ยายเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้ะ มามามากินกันพี่น้องฝากแล้วก็มากินกันเนาะ เอาอันใดก่อนเนาะ มึงเนี่ยล่ะ ปลาดุกตัวชิ้นใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง หอมหอม อืม หอมผักชีลาวหอมต้นหอม ใส่ข้าวเบื่อหน่อยๆ อืม นี่กลาง กลางปลาดุก มามามากินข้าวนำกัน มาเด้อคุณยายสี มากินข้าวนำยายเพ็ญเด้อจ้าคุณยายสียามใดสิโหลดวิดีโอลง YouTube อีกเนาะถ้าเบิ่งอยู่เด้นี่ ถ้าเบิ่งวิดีโอคุณยายสีอยู่ใน YouTube อยู่เด้ โหลดลงได้แล้วแฟนคลับท่า มือเที่ยวใส่เนาะบ่ฮู้จักโหลดวิดีโอลง พี่น้อง แซ่บแซ่บสดคักๆ หน่อไม้ส้มอ่อนๆ คุยหน่อไม้ส้มพี่น้อง นี่จ้ะ มามามาเด้อกินข้าวนำกัน จักสิกินอีหยังก่อนมีแต่แนวแซ่บๆอันนี้ก็ หมกปลาดุกหมกหม้อปลาดุกหมกหม้อพี่น้องพูดนะ หอมหอมมามามา โอ้แซ่บแซ่บคัก หอม หอมผักชีลาว หอมต้นหอมหอมผักอีตู หอมข้าวเบื่อ หอมทุกอย่าง พูดนะ มาเด้อมาเด้อผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกล แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลานิลพี่น้อง โอ้ยเคี่ยงเอาไว้นี่สักก่อนนะ พูดนะ มาเด้ออีพ่ออีแม่กินข้าวนำกันมาเด้อมาเด้อ ปลานิลมันสดหวานหวาน ทั้งซ้อนทั้งมือ นำมันเข้าไป นำทั้งซ้อนนำทั้งมือเนาะพี่น้องจักสิเอามือใดเข้า มามา หน่อไม้ส้มอ่อนๆจ้ะ ล้นปาก หิวแห้งหลายกินฟ้าแห้งหลาย ล้นหอดปาก โอ้ยแซ่บ มากินข้าวเพราะได้ทักทาย พอให้หายคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายเพ็ญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้ะ คิดฮอด มื้อวานบ่ได้อัดคลิปก็คิดฮอดกันเนาะพี่น้อง พี่น้องคิดฮอดยายเพ็ญในบ่น้อถ่ายยายเพ็ญในบ่น้อ ถ่ากันค่อยกันในเด้อ มื้อนี้คลิปนี้เอาแค่นี้ซะก่อนเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ